بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่า ฟัฎลุรอฟอิลยะดัยนิฟิดดุอา นะครับนั่นคือความประเสริฐ ของการยกมือขึ้นทั้งสองข้าง เวลาขอดุอานะครับซึ่งลักษณะของการยกมือนั้น ก็คือ แบฝ่ามือทั้งสองข้างขึ้น ใช่ไหมครับโดยให้ฝ่ามือทั้งสองเนี่ย ขึ้นไปบน ฟ้า ใช่ไหมครับไม่ได้ขอแบบนี้ ไม่ได้ขอแบบนี้ หรือขออยู่แบบนี้ นะครับแต่ขอในลักษณะเช่นนี้ นะครับ มีหะดีษที่รายงานจากท่านซัลมานอัลฟาริซีรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนะร็อบบะกุมฮะยียุนกะรีมท่านรอซูลบอกว่าแท้จริงพระผู้เป็นเจ้าของพวกท่านนั้นฮะยียุนพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ละอาย กะรีมพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ใจบุญยัสตะฮยีมินอิบาดิฮิมินอับดิฮิอิซารอฟะยะดัยฮิอิลัยฮิอัยยะรุดดะฮุมาซิฟราอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงละอายการที่บ่าวคนหนึ่งใช่ไหมการที่บ่าวคนหนึ่งเวลาที่เขาขอดุอาเนี่ย เขายกมือทั้งสองของเขาขึ้นไปยังพระองค์ พี่น้องดูนะ รอซูลใช้คำว่าอะไร ยะมุดดุ ยะดัยฮิ อิลัยฮิ เห็นไหม ยะมุดดุยะดัยฮิ ยะดัยคือฝ่ามือทั้งสองอิลัยฮิ อัลลอฮฺตะอาลาละอายที่จะให้เขาเอามือกลับเนี่ยดุอาจบอัยยะรุดดะฮุมาสุดท้ายแล้วได้อะไรได้ศูนย์ซิฟรอไม่ได้อะไรติดมือมาเลยหมายความว่าเมื่อเขาขอแล้วอัลลอฮฺตะอาลาไม่ตอบรับอะไรคนคนนั้นเลยอัลลอฮฺตะอาลาทรงละอายการที่บ่าวของพระองค์ยกมือทั้งสองขึ้นแล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ตอบรับดุอานะครับฉะนั้นหะดีษบทนี้หมายถึงอะไรพี่น้อง หะดีษบทนี้ เชคซอเลห์ฟาวซานฮะฟิฎะฮุลลอฮุตะอาลาอธิบายบอกว่า หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้เรารู้ถึงคุณลักษณะหนึ่ง อีกประการหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือความละอาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงมีความละอายแต่ความละอายนั้นเป็นคุณลักษณะ ที่เหมาะสมกับความยิ่งใหญ่และความสูงส่งของอัลลอฮ์ ซึ่งไม่เหมือนกับความละอายของสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ใช่ไหมครับมนุษย์มีความละอายไหมมนุษย์มีความละอายเป็นซิฟะตุนมุชตะรอกะแปลว่าเป็นคุณลักษณะ ที่ ชื่อเหมือนกัน ใช่ไหมมนุษย์มีความละอายอัลลอฮ์ตะอาลามีความละอายเหมือนกันแต่ความละอายที่แท้จริงของอัลลอฮ์แตกต่างจากความละอายของมนุษย์โดยสิ้นเชิง ใช่ไหมครับในขณะที่อัลลอฮฺตะอาลามนุษย์มองเห็นไหมครับมนุษย์มองเห็นอัลลอฮฺตะอาลาก็มองเห็นแต่การมองเห็นของอัลลอฮฺตะอาลาแตกต่างจากการมองเห็นของมนุษย์โดยสิ้นเชิงแปลว่าชื่อเนี่ยเหมือนกันความหมายเนี่ยเหมือนกันแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยแตกต่างกันใช่ไหมครับ ฉะนั้นเชคจึงบอกว่าในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลบอกให้เรารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงมีความละอายและอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงใจบุญใช่ไหมครับละอายที่จะไม่ให้บ่าวได้รับการตอบรับในสิ่งที่เขาขอและพระองค์ใจบุญด้วยกับการที่จะให้ได้รับในสิ่งที่เขาขอใช่ไหมครับฉะนั้นเชคจึงบอกว่าสองคุณลักษณะนี้เป็นของสองคุณลักษณะที่ยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นคำพูดที่ท่านรอซูลบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงละอายเวลาที่บ่าวของพระองค์ยื่นมือทั้งสองไปยังพระองค์เนี่ยละอายที่จะให้เขาเอามือลงมาโดยที่ไม่ได้อะไรติดตัวเนี่ยเชคบอกว่าฟีฮิฟัฎลุอัดดุอาฉะนั้นคำพูดตรงนี้ของท่านรอซูลบอกให้เรารู้ถึงความประเสริฐของการขอดุอาวะฟัฎลุรอฟอินยะดัยนิฟิดดุอาและบอกให้รู้ถึงความประเสริฐของการยกมือขึ้นสองข้างในยามที่ขอดุอาใช่ไหมครับวัลอัศลุฟิดดุอาอิรอฟุลยะดัยนเชคบอกว่าพื้นฐานของเราเวลาที่เราขอดุอานั้นเราจะต้องยกมือมีซุนนะห์มุสตะฮับบะห์ชอบให้เรายกมือเวลาที่เราขอดุอาวะฮาซามินอัสบาบิลอิญาบะห์และการยกมือขอดุอาเวลาที่เราขอดุอานั้นคือหนึ่งจากสาเหตุที่จะทำให้ดุอาถูกตอบรับอิลลานอกเสียจากฟิลมาวาตินิลลตีซะบะตะอันนันนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดะอา วะลัมยัรฟะยะดัยฮิฟีฮานอกจากกรณีที่สถานที่ใดที่ท่านรอซูลมีรายงานปรากฏว่าท่านรอซูลขอดุอา และท่านรอซูลไม่ยกมือ พี่น้องต้องจำให้ดีนะตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ การยกมือขอดุอาเป็นซุนนะห์เป็นมุสตะฮับชอบให้เรายกมือในการขอดุอาและเป็นสิ่งที่ทำให้ดุอาถูกตอบรับเป็นมารยาทที่สำคัญ นอกเสียจากในสถานที่ใดที่มีหลักฐานว่าท่านรอซูลขอดุอาในสถานที่นั้น และท่านรอซูลไม่ยกมือฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นฟะนะฮนุลานัรฟะอุอัยดีนาฟีฮา ฉะนั้นเราจะไม่ยกมือของเรา ในการขอดุอาณสถานที่แห่งนั้นมิสเช่นบะอดอัศศอลาวาติลมัฟรูดะห์ ลัมยัษบุตอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอฟะอะยะดัยฮิบะอดัลฟะรีฎะห์เช่นหลังจากละหมาดฟัรดู5เวลา ไม่เคยมีปรากฏหลักฐานจากท่านรอซูลว่าท่านรอซูลยกมือขึ้น ทั้งสองในการขอดุอาหลังละหมาดฟัรดู วะอินนะมากานะยะดะอูบิดูนิรอฟอินยะดัยน์เพราะแท้ที่จริงท่านรอซูลจะขอดุอาโดยไม่ที่ไม่ยกมือหลังละหมาดฟัรดูท่านรอซูลอยู่นครมักกะฮ์กี่ปีพี่น้อง13ปีละหมาดถูกบัญญัติก่อนการอพยพเพียงแค่3ปี ใช่ไหมครับท่านรอซูลมาอยู่นครมะดีนะห์10ปีไม่เคยมีหลักฐานปรากฏจากท่านรอซูล แม้กระทั่งการกระทำของบรรดาซอฮาบะห์บรรดาตาบีอีนบรรดาอัตบะตาบีอีนในการยกมือขึ้นขอดุอาหลังจากละหมาดฟัรดูเลย ไม่เคยมีพระรอซูลไม่ทำแต่ท่านรอซูลขอดุอาไหมขอดุอาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ละมาอันตัสสลามมิกัสสลามดุอามีหลายตัวอย่างมีหลายสุนนะที่ท่านรอซูลทำแต่ปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไม่ทำพอเราสลามปุ๊บเราวับยกมือเลย ใช่ไหมฉะนั้นการกระทำของเราจึงค้านกับสิ่งที่ท่านรอซูลทำ เชคพูดต่อบอกว่ามิสลุดดุอาอีฟิตตะชะฮุดิลอะคีรเช่นประการที่สองก็คือการขอดุอาในตอน การอ่านตะชะฮุดครั้งสุดท้าย ก่อนที่เราให้สลามเนี่ยเราทำอะไรพี่น้องเราอ่านอะไรครับ อินนะกะฮะมีดุมมะญีด วะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดใช่ไหมสุดท้ายแล้วเราจะให้สลามแต่มีสุนนะห์ที่ท่านรอซูลสอนให้เราขอดุอาอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินอะซาบิญะฮันนัมวะมินอะซาบิลกับรวะมินฟิตนะติลมะฮยาวะลมะมาติวะมินชัรริฟิตนะติลมะซีฮิดดัจญาล และก็ดุอาอะไรที่เราอยากจะขออัลลอฮุมะอะอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนิอิบาดะติกร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะอัลลอฮุมะฆฟิรลีวะลิวาลิดัยอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะริซกันฏอยยิบันเราจะขอได้ขอได้เลยพี่น้องภาษาอาหรับไม่ได้ใช่ไหม ขอภาษาไทยได้ ใช่ไหมแสดงว่าท่านรอซูลขอดุอาก่อนให้สลาม ถามว่า รอซูลยกมือไหม รอซูลยกมือไหม รอซูลไม่ยกถ้ารอซูลไม่ยกแล้วฉันขอดุอาเนี่ยเอาสิดูที่ใครจะทำอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินอะซาบิญะฮันนัมวะมินอะซาบิลกับร ใช่ไหมมีใครทำไหมไม่มีใครทำเพราะอะไรเราจะพูดว่าเพราะท่านรอซูลไม่ได้ยกฉะนั้นเช่นเดียวกันในสถานที่อื่นก็เหมือนกัน มาแกนะยัรฟะอุยะดัยฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมิสลุรอฟอิยะดัยนิบะอดะมายะกูมุมินัรรุกูเช่นเดียวกันท่านรอซูล เงยขึ้นมาจากรุกู เวลารุกูอ่านว่าซุบฮานะร็อบบิยัลอะซีม3ครั้งใช่ไหมครับพอเงยขึ้นมาซามิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะ ร็อบบะนาวะละกัลฮัมมหาบริสุทธิ์แด่พระผู้เป็นเจ้าของพวกเราร็อบบะนาการสรรเสริญเป็นสิทธิ์ของพระองค์ ใช่บอกมิสลุมายะฟะลุบะดุมจูฮานมีคนโง่ใช่คำว่าจูฮานคือคนโง่ บางคนทำอะไรพี่น้องฮาดาอินนะมาฮุวะฟิลกุนูติฟะกอตคนบางคนเงยมาจากรุกูทำไงซามิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะร็อบบะนาวะละกัลฮัม เคยเห็นไหม เยอะเชื่อบอกนี่ยูฮานนี่คือคนโง่ พอท่านรอซูลยกมือหลังจากรุกูยกมือตอนไหน ยกมือตอนในละหมาดในเวลาที่อ่านดุอากูนูต เวลาอ่านดุอากูนูตท่านรอซูลยกมือแต่เราไม่ยกอ้าวเข้าไป รอซูลยกมือ แต่ตอนที่ขึ้นมาจากละหมาดปกติท่านรอซูลไม่ยกมือใช่ไหมครับแต่ตักบีร ซามิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะร็อบบะนาวะละกัลฮัมใช่ไหมครับอัมมาอันนะฮูอิซารอฟะรอซะฮูเชคบอกส่วนการที่เราเงยขึ้นมาจากการรุกัวและเรากล่าวว่าร็อบบะนาวะละกัลฮัมและเราก็ยกมือวะยัรฟะอุยะดัยเชคบอกฮาดิฮิบิดะอุนมาอันซะลัลลอฮุบิฮามินซุลตอนนี่เป็นอุตริกรรมนี่เป็นบิดอะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ประทานลงมา ฟะลอัศลุเชคจึงสรุปบอกว่าฉะนั้นการยกมือขอดุอาขึ้นทั้งสองมือนั้นในพื้นฐานแล้ว เราจะต้องยกมือนอกเสียจากสถานที่ที่ท่านรอซูลขอดุอา และท่านรอซูลไม่ได้ยกมือเราก็อย่าได้ยกอีกตัวอย่างอีกประการหนึ่งมิสลุดดุอาฟีคุตบะติลจุมอะห์ ดุอาคุตบะห์จุมอะห์ ในตอนท้ายคุตบะห์ที่สองอิหม่ามจะอ่านอะไรพี่น้องคอตีบอ่านอะไรพี่น้อง ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ดูอาทั่วไป อิหม่ามยกไหมคอตีบยกไหมไม่ยกเพราะท่านรอซูลไม่ยกเป็นดูอาใช่ไหมไม่ยกแต่มะมุมเรายก ยกได้ไหมยกไม่ได้ ใช่ไหมครับนอกเสียจาก ดูอาอิสติสกอคือดูอาขอฝนท่านรอซูลอ่านคุตบะห์แล้วอ่านดูอาขอฝนอัลลอฮุมมะอะฆิษนา ท่านรอซูลจะยกมือจนกระทั่งว่าเห็นรักแร้สีขาวที่บรรดาซอฮาบะห์รายงานหะดีษเลยอัลลอฮุมมะอะฆิษนาอัลลอฮุมมะซุกยาเราะห์มะ ใช่ไหมครับอัลลอฮุมมะอะฆิษนาฆอยซันฮานียะตรงนี้แหละเมื่อคอตีบอ่านดูอาขอฝนเมื่อไรเห็นเขายกมือเราก็ค่อยยกมือแต่ถ้าหากว่าเขาไม่ยกเราก็อย่ายกนะครับฉะนั้นในคุตบะห์ก็เหมือนกันอัมมาอิซาดะอาบิฆอยริอิสติสกอเชคบอกว่าหากว่าเป็นดูอาอื่นที่ไม่ใช่ดูอาขอฝนก็อย่าได้ยกมือขึ้นในระหว่างคุตบะห์ฮาซิฮิมาวาตินฉะนั้นนี่คือสถานที่ที่ท่านรอซูลขอดุอาแต่ท่านรอซูลไม่เคยยกมือเลย วะมาอะดะฮาส่วนสถานที่อื่นๆฟะอินนัลอัฟฎอลรอฟอุลยะดัยนิฟิดดุอาสิ่งที่ประเสริฐที่สุดคือการที่เราจะต้องยกมือทั้งสองขึ้นในการขอดุอาเพราะคือสาเหตุที่ทำให้ดุอาถูกตอบรับ ประโยคสุดท้ายท่านรอซูลบอกฟะลายรุดดะฮุมาซิฟรอหมายความว่าคอลียะตัยแปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ละอาย ที่จะให้บ่าวของพระองค์เอามือลงเนี่ยโดยที่มือเนี่ยว่างเปล่าหมายความว่าไม่ได้รับการตอบรับจากดุอาที่สิ่งที่เขาขอยารฟะอุยะดัยฮิลิร็อบบิฮิลกะรีมฟะยรุดดะฮุมาซิฟรอหมายความว่าลายัสตะญีบุละอัลลอฮฺตะอาลาไม่ตอบรับในสิ่งที่เขาขอฮาซาลายะลีกุบิลลาฮิซุบฮานะเชคบอกว่าการที่อัลลอฮฺตะอาลาให้บ่าวของพระองค์ขอดุอาและอัลลอฮฺตะอาลาไม่ตอบรับนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สมควรที่อัลลอฮฺตะอาลาจะปฏิบัติกับบ่าวของพระองค์โดยกับความยุติธรรมและความเมตตาของพระองค์ลิอันนะฮุลกะรีมเพราะอัลลอฮฺพระองค์คือผู้ทรงชัยบุญอัสซามียะห์พระองค์คือผู้ทรงได้ยินอัลมุญีบพระองค์ผู้ทรงตอบรับดุอาของบ่าวของพระองค์ฉะนั้นเชคจึงบอกฟะลายะลีกุบิฮีจึงไม่เหมาะสมกับอัลลอฮ์ที่พระองค์จะให้บ่าวของพระองค์ขอดุอา และอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ตอบรับอิลลาอิซากานะอินดัลอับดินอกจากว่าตัวของเราเนี่ยมานิอุนมีสิ่งที่ทำให้มินมาวาดีอัดดุอากะมาซะกัรนามีสิ่งที่ทำให้ดุอาไม่ถูกตอบรับ กินของฮารอมใส่เสื้อผ้าฮารอมดื่มของฮารอมหัวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวขอดุอาให้ตัดสัมพันธ์เครือญาติขอดุอาให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือในการกระทำความผิดสิ่งเหล่านี้เนี่ยเชคบอกว่าเป็นการกระทำที่จะทำให้อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ตอบรับดุอาของเราอัมมาอิซาคลามินัลมะวานิแต่เมื่อใดก็ตามที่เราขอดุอาโดยที่ปราศจากสิ่งที่จะทำให้ดุอาไม่ถูกตอบรับ วะดะอาบิกอลบิลฮาดิรขอดุอาในสภาพที่หัวใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราขอเข้าใจในสิ่งที่เราขอใช่ไหมครับฟะอินนัลลอฮะลายุคอยยิบุดุอาอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ให้บ่าวของพระองค์สิ้นหวังในสิ่งที่เขาขอเพราะอัลลอฮ์กล่าวบอกว่าวะกาลร็อบบุกุมอุดอูนีอัสตะญิบละกุมและพระผู้เป็นเจ้าของพวกเจ้ากล่าวว่าพวกเจ้าจงขอต่อข้าจงวิงวอนจงเรียกข้าข้าจะตอบรับพวกเจ้าและอัลลอฮ์ตะอาลาสัญญาไว้ในอีกอายะหนึ่งบอกว่าวะอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบเมื่อเขาถามเจ้าถึงข้าเมื่อบ่าวของข้าถามเจ้าถึงข้านะมุฮัมมัดจงบอกเขาไปว่าข้าอยู่ใกล้ อูญีบุดะวะตัดดาอีซาดะอานข้าจะตอบรับการร้องเรียกเมื่อเขาร้องเรียกข้าฟัลยัสตะญีบูลีดังนั้นพวกเจ้าจงตอบรับข้าแปลว่าอะไรเชคบอกบิฮาดะชัรตด้วยกับเงื่อนไขประการนี้อันนะกะอิ ตัสตะญีบุลิลลาฮิท่านจะต้องตอบรับอัลลอฮ์บิตออะติฮิด้วยการเชื่อฟังพระองค์วะตัรกิมานะฮะอัลลอฮ์มานะฮะกัลลอฮุอันฮุและละทิ้งสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามฮัตตายัสตะญีบะดุอาอักเพื่อที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบรับดุอาของท่านฉะนั้นในบทนี้ทำให้พวกเราสรุปในตอนท้ายเลยว่าการขอยกดุอาโดยการยกมือขึ้นทั้งสองเป็นสิ่งที่ท่านรอซูลส่งเสริมให้เรากระทำและเป็นมารยาทหนึ่งของการขอดุอาและเป็นสาเหตุที่จะทำให้ดุอาถูกตอบรับโดยมีกฎเกณฑ์ที่สำคัญ3ประการต่อไปนี้สรุปแล้วพี่น้อง ประการที่1เวลาใดก็ตามที่มีหลักฐานปรากฏว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอา ในสถานที่แห่งนั้นและท่านรอซูลยกมือทั้งสองของท่านรอซูลขึ้น หน้าที่ของเราคือให้ยกมือตามที่ท่านรอซูลได้ยกเอาไว้เช่นดุอาขอฝนอิสติสกอเช่นดุอาตอนขึ้นภูเขาซอฟามารวะเช่นดุอาหลังจากขว้างญะมารอตขว้างเสาหินใช่ไหมครับสอง สถานที่ใดก็ตามเวลาใดก็ตามที่มีบทบัญญัติที่ท่านรอซูลส่งเสริมให้เราขอดุอา แต่ไม่มีรายงานว่าท่านรอซูลยกมือหรือไม่ยกมือหน้าที่ของเราคือให้เรายกมือเช่นดุอาระหว่างอาดานกับอิกอมะห์ดุอา เรานั่งอยู่เราขอดุอาท่านรอซูลส่งเสริมให้เราขอดุอาฉะนั้นไม่มีหลักฐานว่าท่านรอซูลยกหรือไม่ยกณเวลา หลังจากนี้เราละสุนัตเสร็จแล้วเนี่ยใช่ไหมเราว่างแล้วเรายกมือขอดุอาได้ ใช่ไหมครับในตอนดึกเวลากลางคืนใช่ไหมครับนี่เป็นมารยาทและเป็นสาเหตุที่ทำให้ดุอาถูกตอบรับประการที่3สถานที่ใดที่ปรากฏว่าท่านรอซูล ขอดุอาแต่ท่านรอซูลไม่ยกมือนั่นแปลว่าเราจะต้องไม่ยกมือขอดุอาณสถานที่แห่งนั้นนี่ก็เป็นการสรุปง่ายๆนะครับก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม